อันเนี้ยตอนเด็กๆ พี่ป๊อปเองยังเคยสงสัยเลยเด็กๆว่า log 2ฐาน3 log 10ฐาน3 log 50ฐาน3เอ๊ะ มันเป็นลำดับเลขคณิตหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าเรามองเนี่ย2คูณด้วย5ได้10แล้วก็10คูณด้วย5ได้50เราอ่ะจะไปนึกถึงลำดับเลขาคณิตมากเสียกว่า พี่ป๊อปเองก็เคยเป็นตอนเด็กๆ คราวนี้เราก็ต้องยึด concept ของลำดับเลขคณิตว่าลำดับเลขคณิตคือยังไง ลำดับเลขคณิตถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นหรือไม่หาค่า d dog d dog เกิดจากอะไร เกิดจากตัว2ลบตัว1ต้องเท่ากับตัว3ลบตัว2งั้นเรามาลองดูซิว่ามันเท่ากันไหม ตัว2ลบตัว1ก็คือ log 10ฐาน3ลบด้วย log 2ฐาน3ครับ ซึ่งเด็กๆดู log ลบกัน log ฐานเดียวกันลบกันเอาด้านหลังมาหารกัน10ส่วน2ฐาน3คิดเลขก็ได้ log 5ฐาน3เห็นป่ะครับ ตัวแรกได้ log 5ฐาน3คราวนี้ดูอีกตัวหนึ่งขออนุญาตเอาหน้าออกแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ขวางทางชีวิต เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งว่าเท่ากันไหมนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งว่าเท่ากันไหมนี่ครับ a 3ลบ a 2ก็ log 50ฐาน3ลบ log 10ฐาน3นะครับ ก็หนูดู log ฐานเดียวกันลบกันเอาด้านหลังมาหารกันเป็น50หารด้วย10ก็ได้ log 5ฐาน3โอ้เท่ากันเฉยเลยอะเด็กๆเห็นป่ะเห็นป่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่า d dog มันเท่ากันว่ะค่า d dog มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลำดับเลขคณิตก็ตอบว่าเป็นครับ เห็นไหมว่าตอนเด็กๆพี่ป๊อปเองก็เคยสับสน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเด็กม.6 มากๆ เพราะว่าวันก่อนถามในห้องซูมก็ยังมีคนสงสัยอยู่หลายคนทีเดียว โอเคนะครับ